ช้าเขาถ่าย
ทะเลคืออะไร
พรุ่งนี้เหรอ
อยู่คนเดียว
วะอากาศยาน
พรุ่งนี้ก็ต้องใส่ชุดอะไรดีอะคะสั้นดีกว่าทั้งคู่
น้ำพุท่าบ้านทะเล
ฮะเพราะว่ามันเดินนี่
ถนน ก็ใส่ตอนถนนคนเดินไม่ใช่เหรอ
เลี้ยวซ้าย
คะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่
เลี้ยว
เมื่อ
กางเกงในเลย
ซ้าย
ปลอดภัย
บอกให้ ยังไม่ได้ใส่กางเกงในเลยทุก
อันนี้ไม่น่าจะปลอดภัย
ผู้หญิงคนนี้อ่ะผู้หญิงคนนี้
คน เซเว่นอยู่ตรงนี้นะ ปั๊มอยู่ตรงนี้นะ
อันนี้ดีจังอเมซอนมีให้เข้าด้านหลังด้วย ด้านหลังร้าน
อเมซอนไม่น่าจะแวะ
11-13 เมษายนมีงานอะไร
ไปหาอาหารหลักก่อน
ไม่รู้เขาจอดทำไม
เอ้าทำไมตกการเขามา ร้านอะไรอ่ะ อ๋องานแต่งไงเมื่อกี้ไง
ไอ้ถ้าไอ้ตะกี้ตรงท่าเรือของกินเยอะอยู่ไอ้ไม่ต้องถึงตรงท่าเรือหรอกถึงไอ้ตลาดตะกี้อะไก่ทอดเซเว่นยายอาม่าอะไรแม่อะไรนั่นน่ะบีมุสลิมตรงหน้าเซเว่นอ่ะเห็นป่ะที่บีบอกอ่ะ
เออ
อันนี้ก็น่ากินอยู่
อะไรเหรอ ไม่เห็น
อ๋อเซเว่นนั้นเหรอ
อ๋อเออน่ะกุ้งทอดไก่ทอด
เซเว่นเมื่อเช้าเหรอ
มอไซค์
หาดใหญ่ ใช่เซเว่นตรงนั้นอะที่บอกว่ามีไก่ทอดหาดใหญ่
ไม่ใช่ ที่บีบอกว่าเนี่ยฝั่งตรงข้ามมีเซเว่นก่อนที่จะเลี้ยวมาซื้อไส้กรอกอ่ะ
แต่มันไม่ใช่ตลาดนัด
อ๋อก็เซเว่นที่เราซื้อขนมปังเมื่อเช้าอะดิ
ไม่ใช่อีกเซเว่นหนึ่ง
เฮ้ยไฟเขียวเลย พอเราเลี้ยวนี่ใช่ไหมแล้วก็เอ๊ะทำไมทางโน้นคนก็มองทางนี้
ต้องเขามันบอกว่าเลี้ยวซ้ายเมื่อปลอดภัยแต่เราดูแล้วมันยังไม่ปลอดภัยเราอย่าเลี้ยว
แต่ว่าเมื่อวานอ่ะไอ้อะไรที่เขายกกระเป๋าเราอ่ะเขายังบอกเลยนะตรงนี้เป็นตลาดนัดนะครับ
อืม
แต่ว่าเราก็ไม่รู้อ่ะไอ้ตรงก่อนถึงโรงแรมเราอ่ะมีตลาดนัด
เนี่ยจอดทำอะไรกันฝั่งเนี้ย
มาเดอร์มาร์เก็ตอะไรไม่รู้
อะไรเนี่ย
อ๋อของชำ
พวกเอมาร์ทเนี่ยเมื่อกี้จะถ่ายภูเขาเมื่อกี้ใช่ไหม แต่แสงมันคนละแสงเลยว่ะนี่ย้อนแสง
แต่ถ้าแสงมันต้องอยู่ที่แสงเนาะต้องตอนเช้าอะถึงจะสวยถ้าตอนนี้ถ่ายไม่เห็นเลย
มันเมื่อกี้ถ้าวิ่งวิ่งออกมาสวย
กระบี่ถ้ากระบี่ก็เหมือนภูเก็ตอะถ้าไม่มีตังค์คนไทยไม่มีตังค์ก็ มาไม่ไหวหรอกค่าใช้จ่ายแพง
ก็ถือว่าชาร์จใส่ซอง
นี่ไงนพรัตน์700ชิวๆ
ถือว่าชาร์จนะก็ใส่ซองแล้วมี เต็มเลยเนาะ ฮัลโหลนี่ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ๋อ
โอ้ยโค้งลึกมาก
เหรียญเหรียญเหรียญ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เนี่ยว่าจะมาแวะนี่เหรอ
ซัมเมอร์คาเฟ่ด้วยเหรอ
ซ้าย
ไม่รู้เห็นมันมีทางเดินเข้าไปในป่าด้วย
คิดขับโคโค่คิด
ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงไหนวะเป็นอีกที่หนึ่ง
อันนี้เปล่านี่ไง mango เค้กกะทิสดอะไรเนี่ยเค้กกะปิอะไรเงี้ย กินไหม เค้กกะปิ
เค้กกะปิไม่เอาอ่ะ
นั่นป่ะข้างหน้านั่นป่ะบี
ดู
ปี
นั่น
นั่นป่ะบี
อืมอืมอืม
ที่เมื่อกี้คนเยอะ
อ๋ออันนี้มันดังอยู่แล้วอีเจ้าเนี้ย
นี่มันซีฟู้ดนี่ ร้านกาแฟเมื่อกี้นี่แหละถูกแล้วเราเห็นคนละมุมป่ะเห็นมีสป่ายางอยู่แล้วอันนี้นี่ อันนี้เหรอที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยบี เออเนี่ยใช่ป่ะ
เนี่ยเนี่ยเข้าไป
ฝรั่งมันยังอยากจะมาเลย ไม่รู้จะปิดอะไรดีไม่แต่ตรงนี้มันสวยเนาะ
นี่เขา
โอ้สวยจริงอ่ะน่าจะอยู่อีก2 คืน อ่ะนี่ก็อีก2 คืนนี่
ใส่ซองถ่ายก็ถือว่าชัดอยู่นะ พี่
อืม
โอ้ยถึงว่าคนมองที่ไหนได้ผ้ามาอยู่ข้างนอกนี่เอง
อะไร
ปิดประตูทับผ้านึกออกว่าผ้าปิ้นอยู่ข้างนอกอะเสื้อ
เสื้อ ชายเสื้ออยู่ข้างนอกรถ
ปิดประตูถ่ายเสื้อปิ้นอยู่คนว่าทำไมคนมองรถ